สวัสดีครับ วันนี้ผม จะพาไปดูไปรู้จักกับ วัชพืชชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งมันสามารถที่จะ เอาไปเป็นอาหารได้นะครับ ไอ้วัชพืชชนิดนี้ พอฝนตก มันก็จะแทงยอดออกมาแล้ว ยอดมันจะม้วนๆงอๆนี่ครับ ม้วนๆงอๆอย่างเงี้ยครับ นะ ซึ่งผมก็เพิ่งเคยเห็นที่นี่แหละครับ ที่อำเภอปัวเนี่ยจังหวัดน่าน ปกติ แถวบ้านผมมันไม่มีไม่เคยเห็นนะครับ ผมมาที่นี่ เขาก็ เก็บไป ทำอะไรนะ ไปแกงเลียงอร่อยครับแกงเลียงหรือไม่ก็จิ้มน้ำพริกอร่อยมากเลย ครับใบหงิกงอๆนะครับเขาเรียกว่าแถวนี้เขาเรียกว่าผักกูดนะครับ มันงอๆเล็กๆ มันเป็นเถาเป็นพืชเถาพอเราโตขึ้นมามันก็จะเลื้อยไปเกาะ ต้นอื่นต้นไม้อื่นไปทั่วหมด ถ้าเราจะเก็บก็ต้องเก็บตั้งแต่ที่มันเป็นงอๆนี่แหละครับ ตั้งแต่งอๆเนี่ยอ่อนๆ พอปล่อยทิ้งไว้มันก็จะแตกใบอย่างเงี้ยครับ เป็นใบ นี่เพิ่งขึ้นมา นี่เพิ่งขึ้น นี่ครับพอเรามาโตขึ้นมาใบมันแผ่ออก มันก็จะขึ้นเป็นใบแผ่ๆอย่างนี้แล้วก็เลื้อยไปเรื่อย ไปเกาะตามต้นไม้ต่างๆมันขึ้นอยู่ใน ที่สวนผมนี่ขึ้นกระจายทั่วไปครับทั้งสวน ช่วงหน้าแล้งมันก็ แห้งลงดินไปนะครับต้นมันก็ แห้งหายไป แต่มันคงมีรากอยู่ในดินนะครับยังไม่ตาย มีรากในดินซ่อนอยู่ในดิน พอฝนตก สักวันสองวันมันก็จะขึ้นมาแล้วนี่ฝนตก2 วันขึ้นมาเยอะแยะหมด ไอ้เจ้าผักกูดชนิดนี้มันมีลักษณะอีกอย่างหนึ่งคือ มันจะไม่ขึ้นในพื้นที่ ที่มีสารพิษพูดง่ายๆก็คือ ถ้ามีผักกูดชนิดนี้ขึ้น แสดงว่าพื้นที่นั้นปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับไม่มีสารพิษไม่มีสารเคมี เพราะถ้ามีสารเคมีมันจะตาย อย่างเช่นถ้าใครไปฉีดยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงอะไรเนี่ย มันก็จะไม่มีไอ้นี่ขึ้นอีกแล้ว หายไปเลย ฉะนั้นชาวบ้านก็ ที่ไปเก็บกันก็คือไปเก็บในป่าไม่ในสวนสักนะครับ สวนสักส่วนใหญ่เขาจะไม่ฉีดยาฆ่าหญ้า นะครับก็จะรอจนหน้าแล้งใบร่วงก็จะเผาไป โดนไฟเผามั่งหรือโดนเพื่อนเผาให้อะไรแล้วแต่ พอหน้าฝนก็จะขึ้นมาครับ ถ้าไม่นับว่ามันเป็นวัชพืชที่ก่อความรำคาญให้ต้นพืชหลักแล้วก็ เป็น พืชอาหารอีกชนิดหนึ่งนะครับเป็นพืชผัก ถือเป็นผักชนิดหนึ่งที่รสชาติใช้ได้เลยนะครับอร่อยผมก็เพิ่งเคยกินครั้งแรกที่นี่แหละครับ ต้นมันไม่ใหญ่มันเล็กนิดเดียว ก็ประมาณสักลำต้นมัน น่าจะประมาณก้านไม้ขีดงามๆนะครับ แต่ว่าอาศัยมันเยอะมันมากนะครับเก็บไปเยอะๆเอาไปแกงเลียงอร่อย นี่ครับต้นโตมัน ที่โตแล้วเนี่ยครับ มันจะไต่พันขึ้นไปอย่างเงี้ยครับเนี่ยขึ้นเป็นต้นไม้ นะครับ พันนี้ก็อันนี้ล้มไม่มีอะไรพันก็เลื้อยไปตามพื้นดิน นั่นเอง ไม่ก็ตั้งขึ้นมาเท่าไหร่ นะครับ อันนี้รกหน่อยตรงนี้ มีหลายยอดหน่อย ก็เด็ดไม่ยาวครับเอาแค่อ่อนๆถ้าไม่อ่อนก็ไม่เอาละ เด็ดแค่ตรงอ่อนๆ มันก็เกิดเป็นเถาเลื้อยไปเรื่อยๆเป็น หมดฤดู พอถึงฤดูแล้งก็ตายแห้งไปเถาแห้งไปมันเป็นพืชฤดูเดียวนะครับ ไม่มี ตั้งที่สังเกตดูไม่เห็นมันมีดอกไม่มีเมล็ดอะไร มันคง ไม่แน่ใจว่าขยายพันธุ์ด้วยอะไรนะครับแต่ว่ามันจะขึ้นกระจายทั่วไปหมดเป็นกลุ่มๆนะครับ ต้นมัน ครับ ให้ลงไปในดิน แทงนี่ตอนนี้แทงขึ้นมานะครับก็แทงยอดมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าไม่มีใครไปเด็ดมันมันก็บานออกไปเกาะต้นไม้ ถ้าเป็นใบขึ้นมา ครับเนี่ย โอ้โหต้นนี้เลื้อยสูงมากเลยนี่ขึ้นมาต้นสัก150โอ้สูง2 เมตร3 2 เมตรกว่าขึ้นไปนู่นแล้ว นู่น ก็หลังจากเดิน ชมสวนสักประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ก็เก็บได้มาเท่านี้แหละครับ ก็พอได้สัก ชามใหญ่ๆนะแกงเลียง กำลังอ่อนๆทั้งนั้นเลยเห็นไหมครับนี่ อันนี้มาเด็ดอ่อนอย่างชนิดอ่อนล้วนๆเลยแบบ หยิบแทบติดมือมาเลยครับ ก็ไม่ต้อง อะไรมากไปถึงก็ล้าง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  แกงได้เลย ครับ ล้างฝุ่นล้างอะไรหน่อยก็แกงได้แล้ว ปลอดสารพิษ 100% เป็นนั่น พืชป่าชนิดหนึ่งนะครับ ที่เป็นที่นิยมของชาวบ้านแถวๆนี้ นะครับ และนับวันก็ จะเหลือน้อยลงนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่พื้นที่ มันตายไปหมดมันไม่อยู่ในพื้นมันไม่อยู่เพราะ อาจจะมีเขาฉีดยาฆ่าแมลงบ้างยาฆ่าหญ้าบ้างมันก็ตายไป ยกเว้น บางที่ที่เขาไม่ฉีดยา ฆ่าแมลงหรือไม่มีสารเคมีมันก็รอดอยู่นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมมาจนถึงตอนนี้สวัสดีครับ